เล่นเล่นกับพื้นเวทีต่อย
เฮ้ยลูกกูเฮ้ยลูกกู
ต่อย เอาดิเอาดิต่อยออกอาวุธออกอาวุธดิ
เวทีอยู่ข้างล่าง
ออกอาวุธดิเอาดิ
เวทีอยู่ข้างล่าง
เอามาดิเอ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 าเอาเอาเอามาดิมาดิ
เวทีอยู่ข้างล่าง
เอาดิเอาเอาดิ
ไอ้หนูลูกพ่อ
เอาไอ้นั่นเอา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 
เอาเป็นใหญ่แล้วไอ้นี่
เอาซะมั่งไอ้สัตว์
โอ้ยไปแล้วหมูหลับตา
อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมมัน อย่าเลย
ลูกกู
โอ้ยอย่าหลัก
องค์หญิงไม่ใช่นักมวย โอ้ยสาย
ไอ้หนูลูก
แยกแยกแยก
โอ้ยอีเหี้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวไปไอ้ดูลูกพ่อไปไงพ่อ
บอกได้อยู่ใกล้เนี่ยระวังไว้เถอะ
เอาไปเอา
เฮ้ยเสียเวลามากพอแล้ว
ไอ้หนู
สู้
อาบัง ระวังไม่ถอดแล้ว
อย่ายอมแพ้มัน
โชคไม่ดีกว่านี้ชมวันนี้ก็ดูลิเก
เฮ้ยจับมัน
ตามไป
ฆ่าไม่หมด
ฉันบอกแล้วอย่าออกไปท่านพี่ เป็นอะไรหรือเปล่าพี่คะ